สวัสดีครับ เก้าโมงสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้ผมเอาพระสมเด็จ บล็อกที่สี่ หรือพิมพ์ที่สี่ เป็นพิมพ์ใหญ่ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ย ว่ากันว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์จิรนัยเนี่ยเอามาเอามารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ภายใต้สถานการณ์โควิดณปัจจุบันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างร้ายแรงครับ ประเทศกำลังจะเข้าสู่ภาวะที่เราต้องล็อกดาวน์กัน มีเราจะมีเอ่อมีเขาเรียกอะไรครับเป็น new normal เป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาณปัจจุบันจะเห็นว่าภาวะโรคระบาดเนี่ยที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นถึงความร้ายแรงและและก็ จะเห็นถึงการทำงานหรือว่าการ การทำงานของ สาธารณสุขหรือว่าแพทย์หมอแพทย์พยาบาลเนี่ยไม่อาจจะทั่วถึงได้ ย้อนเวลากลับไปนิดนึงครับเพื่อนๆในสมัยก่อนเนี่ยว่ากันว่าสมพระสมเด็จเนี่ยในยุคสมเด็จพระจารย์โตเนี่ย มีการเอามาทำเป็นปะพรมน้ำมนต์แล้วก็ แล้วก็แช่น้ำเอ่อเพื่อรักษาโรคระบาดกัน เบื้องต้นเรามองว่าสถานการณ์อย่างนี้เรามองว่ามันเหมือนกับเอ่อเป็นชักนำกันเข้าป่าหนาม เอ่อเหมือนเป็นความงมงายเหมือนเป็นเอ่อเหมือนเหมือนไม่สมกับเอ่อที่จะอยู่ในพศนี้หรือว่าเอ่อที่มีความรู้แล้วก็มาคิดแบบนี้ก็เหมือนกับเรานั้นนั้นงมงาย แต่ แต่แท้ที่จริงแล้วครับเอ่อการการการที่คนเราขาดที่พึ่งเนี่ย การที่คนเราขาดเอ่อขาดกำลังใจเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ ของการดิ้นรนทุรนทุรายไปหา ไปหาเอ่อไปหาสิ่งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราได้มานั้นคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยู่ใน ในที่ที่มีการมีโรคระบาด เราก็จะเราก็จะวิตกจริตตลอดเวลาว่าเราตกลงเราเป็นหรือยังเราติดหรือเปล่าเอ๊ะวันนี้ทำไมเราเออหายใจขัดวันนี้เราทำไมเรานู่นเรานี่เรานั่นเราอะไรไปไปหมดทุกอย่าง ซ้ำร้ายแล้วเราก็จะไป ไปหาสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนู้นเข้ามา กลายเป็นว่าเราไปได้รับเชื้อโดยโดยไม่ได้ตั้งใจ อนุมานเหมือนการการการที่เราหยุดนิ่งแล้วเราก็กระทำบางเรื่องราวที่เราคิดว่าเรานิ่งแล้วเนี่ยแหละครับ มันจะช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้กันไปได้ พระสมเด็จในสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นโรคหาระบาดแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำมนต์เพื่อทำน้ำมนต์กัน เบื้องต้นเข้าใจว่าคงไม่ใช่เอาน้ำเปล่าแล้วครับแล้วก็เอาผ้าไปจุ่มไม่ใช่เออก็คงจะมียาที่อยู่ในขันน้ำมนต์แล้วแหละก็แค่เอาผ้าไปเป็น กระสายยาหรือเป็นเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดในขณะนั้นเฉยๆทุกคลิปผมจะทำห้านาทีสามนาทีครับอันนี้ก็ผ่านไปแล้วเกือบสามนาทีปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆอันนี้ผมฝากนิดนึงครับใครมีพระสมเด็จก็เอามาขึ้นคอกันสวัสดีเพื่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ